เคยไหม โดนเว็บไซต์ต่างๆ ส่ง Notification Notifications มาเด้งรัวๆ จนน่ารำคาญ ข่าวดี Google Chrome เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่จะช่วยจัดการปัญหานี้ให้คุณโดยอัตโนมัติ ฟีเจอร์ใหม่นี้มีชื่อว่าการปิดการแจ้งเตือนอัตโนมัติ ซึ่งทำงานคล้ายกับระบบที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันอื่นๆ เช่นกล้องถ่ายรูปหรือการจัดการตำแหน่งที่ตั้ง Location ที่คุณสามารถเลือกปิดการแจ้งเตือนได้เอง แล้วมันทำงานยังไง ฟีเจอร์นี้จะทำงานบน Chrome ทั้งบน Android และ Desktop โดยจะคอยสังเกตพฤติกรรมการใช้งานของคุณ ถ้าคุณไม่ค่อยได้สนใจ หรือเข้าไปดูเว็บไซต์ไหน ๆ ที่ส่ง Notification มาให้บ่อยๆ Chrome จะทำการปิดการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์นั้น ๆ ให้อัตโนมัติเลย แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อการใช้งานอย่างไร Google บอกว่าฟีเจอร์นี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยอิงจากข้อมูลที่ว่ามีเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ผู้ใช้จะตอบสนองต่อการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์ต่างๆ จากการทดสอบพบว่าฟีเจอร์นี้ช่วยลดจำนวนการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นลงได้อย่างมาก โดยส่งผลกระทบต่อการคลิก Notification เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แถมยังพบอีกว่าเว็บไซต์ที่ส่ง noti น้อย ลงกลับได้รับการคลิกมากขึ้นด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือ Chrome จะแจ้งให้คุณทราบเมื่อมีการยกเลิกการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์ใด ๆ โดยอัตโนมัติ แล้วเราจะใช้งานยังไง ผู้ใช้ Chrome สามารถเปิดหรือปิดฟีเจอร์นี้ได้จากในแอปพลิเคชัน หรือจะตั้งค่าให้ยกเว้นบางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกัน คำถามที่น่าคิด คุณคิดว่าฟีเจอร์นี้จะช่วยให้การใช้งาน Chrome สะดวกสบายขึ้นจริงหรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการ Notification บนเว็บไซต์ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย